นะครับนะทุกคนนะ ต่างเข้ามาทำงานการเมืองนะ นะ เพราะทุกคนก็อยากเห็นประเทศชาติดีขึ้น ใช่ไหมผมก็เหมือนกัน ผมก็อยากเห็นประเทศนี้ดีขึ้นเหมือนกัน นะ นะทีนี้วันนี้ครับ ผมก็ให้สัมภาษณ์ไปก็ถามว่าคิดยังไงกับ กกต กกตคือเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งใช่ไหม จะต้องมีหน้าที่จัดการเลือกตั้ง นะครับให้ บริสุทธิ์ยุติธรรมเรียบร้อยใช่ไหมครับ รวดเร็ว นะครับ นะ ใช่ไหมแต่นั้นวันนี้นะครับเรื่องของสื่อพิธาเนี่ยนะ เขาถามผมว่ามีความรู้สึกยังไงคิดว่าจะรอดไหม ผมว่าต้องรอดสินะครับถ้าเกิดคุณพิธาไม่รอดเนี่ยครับ บ้านเมืองเสียหายนะ เราลองมองในมุมนี้นะพี่น้องนะถ้าเกิดคุณพิธานะครับ ไม่รอด ถามว่าประเทศได้ประโยชน์หรือประเทศเสียประโยชน์ เรามาคิดกันแบบนี้กันนะ วันนี้กฎหมายนะครับต้องการปกป้อง ผลประโยชน์ของชาตินะครับ ใช่ไหมถามว่าพิธาถือหุ้นสื่อไอทีวีนี่มีใครเดือดร้อนไหม ผมถามเลยว่าเนี่ยการที่พิธาเนี่ยเขาถือหุ้นไอทีวีเนี่ย มีใครเดือดร้อนไหม เขาเปรียบใครไหม มีอะไรเสียหายไหมประเทศเสียหายตรงไหนบ้าง มันทำให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมหรือเปล่า ไม่เกี่ยวเลย ใช่ไหมครับไม่มีใครเดือดร้อนเลยครับแต่การที่กกตจัดการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ย ประชาชนเดือดร้อน วันนี้จนป่านนี้ยังไม่ประกาศรับรองผลเนี่ยถามเดือดร้อนไหมเดือดร้อนสิ เพราะว่าวันนี้ประชาชนได้ออกไปแสดงพลังเรียบร้อยแล้วเขาอยากได้ รัฐบาลที่มาจากการเลือกของประชาชน คุณทำอะไรกันอยู่อันนี้ต่างหากนะครับ ผมว่านี่แหละควรจะเป็นความผิดไม่ใช่พิธาครับ พิธาเขาก็รณรงค์หาเสียงทำตามกฎทุกอย่าง นะครับก็มาอย่างถูกต้อง เออแต่กกตนะครับคุณครับ สี่ห้าปีเลือกตั้งทีนึงเนี่ยทำไมคุณไม่เตรียมการ ทำไมคุณไม่ซักซ้อม หรือจัดหาวิธีการเลือกตั้งให้มันบริสุทธิ์ยุติธรรมสะดวกรวดเร็ว ใช้งบประมาณน้อย นะครับแล้วก็บัตรเสียให้มันน้อยบัตรเสียต้องสามล้านใบนะพี่น้อง เออใช่ไหม เนี่ยแสดงถึงความที่มันไร้ประสิทธิภาพของกกตเอง นะแล้วคุณพิธาเนี่ยเขาก็เคยเป็นสสสมัยที่แล้วด้วย เออทำไมก็เป็นสสมันหนึ่งสมัยทำไมก็จะเป็นอีกหนึ่งสมัยไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นเราคงดูได้ว่าใครกันแน่นะที่กำลังจะทำให้ประเทศลุกเป็นไฟ นะวันนี้นะประชาชนได้เลือกแล้วนะการมีสวแก่ๆหัวงอก ขี่รถถังมาเนี่ยครับนะ มาเรียกร้องหารัฐบาลแห่งชาติ ชาติหมา <laughs> ใช่ไหม วันนี้เราก็เลือกไปแล้วไงประชาชนก็เดินทางกลับบ้านกลับช่องออกไปใช้สิทธิ์กันเต็มที่เรียบร้อยก็จบไปแล้วนี่ นะครับใครได้เสียงข้างมากนะครับ นั่นแหละคือรัฐบาลแห่งชาติ ใช่ไหมคุณจะมาเรียกหารัฐบาลแห่งชาติอะไร เออวันนี้นะประชาชนนะ ที่เขารวมตัวกันนะเลือกพรรคการเมืองเขาขึ้นมาเนี่ยพรรคเหล่านี้ได้ตกลงจับมือในแปดพรรคเนี่ย สามร้อยสิบสามเสียงเนี่ย เยอะไหม มันเกินครึ่ง ของจำนวนสสทั้งหมดนะครับ และที่สำคัญนะมันมากกว่าสวทั้งคณะด้วยต่างหาก อย่างนี้ยังไม่ไม่เอกฉันท์อีกครับเนี่ย และสวคุณมีแค่สองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ย คุณจะมาคัดค้าน นะ มาคัดค้านสสที่ก็มีต้องสามร้อยสิบสามเสียงเนี่ยนะ มึงใช้สมองส่วนไหนคิดกันวะ เออวันนี้นะเสียงข้างมากคือเสียงครับคือเสียงของแปดพรรค ที่เลือกสสรวมกันทั้งหมดสามร้อยสิบสามเนี่ยมันเยอะที่สุดแล้ว เยอะกว่าครึ่งเกินครึ่งของสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เยอะกว่า สมาชิกวุฒิสภาจะได้ซ้ำอย่างนี้ยังไม่พอใจเหรอครับ เออสวควรจะหยุดเป็นตัวถ่วงความเจริญเนี่ยแล้ว แล้วความจริงกกตไม่มีความจำเป็นที่ต้องรับเรื่องร้องเรียนนี้นะถ้าผมเป็นกกตนะ มายื่นเรื่องร้องเรียนผมก็จะบอกว่ามันไม่มีผลหรอกเพราะว่าเจตนากฎหมายคือต้องการให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีการเอาเปรียบกันการที่คุณพิธาก็ถือสื่อเนี่ยก็ถือหุ้นสื่อแต่เขาไม่ได้เอาเปรียบใครเลย แล้วสภาพของบริษัทนี้ก็ไม่ได้มีการทำธุรกิจ ก็ไม่สามารถให้คุณให้โทษใครได้เนี่ยมันไม่ก่อให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้งครั้งนี้เลยฉะนั้นอย่าเสียเวลามายื่นเลยครับเก็บยัดตูดตัวเองกลับบ้านไปเลยครับ ผมจะบอกแบบนี้เลยครับไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นที่จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญมาไปตีความ ใช่ไหม เออ ไม่มีความจำเป็นเลยนะไม่บอกว่าคุณพิธาขาดคุณสมบัติเขาจะขาดคุณสมบัติได้ไง ความรู้ก็มีการศึกษาก็มี ใช่ไหมครับผู้ภาษาอังกฤษก็ได้ ดีกว่าไอ้สวจบม หกอีก เออ ถามด้วยว่าระหว่างพิธากับไอ้สวม หกเนี่ยคุณสมบัติใครเหมาะมากกว่ากัน เกาะกระแสก้าวไกลไปวันๆดูออกแล้วเออก็เรื่องของกูอีกเหมือนกันนะ นะก็เรื่องของกูอ่ะหนักกว่าพ่อไง <laughs> กูจะเกาะใครก็เรื่องของกูอ่ะ เออ นะมึงเดือดร้อนอะไรอ่ะ เออวันนี้การเลือกตั้งมันจบแล้ว นะวันนี้หน้าที่คือเราต้องสนับสนุนผู้ชนะให้เข้าไปทำหน้าที่แล้วหมดงบประมาณเลือกตั้งไป หกพัน กว่าล้าน ใช่ไหมครับเขาชนะไปแล้ว แต่วันนี้พวกมึงยังเล่นเกมกันนะแล้วกูผิดอะไรที่กูจะอยู่กูจะเชียร์ผู้ชนะเนี่ย เออ ใช้สมองเนี่ยนะมึงอ่ะนะก่อนจะพิมพ์อะไรขึ้นมานะครับนะ นะกูจะเกาะใครไม่หนักกว่าพ่อมึงหรือใช่กูไปเกาะแม่มึง เออทะลึ่ง กูสายกำลังต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของชาติและประชาชน หรือว่าวันนี้มึงจะยอมให้แก่ไม่กี่ตัวมายึดครองประเทศ ฮะ ทะลึ่งเด็กขนตูดนะไปไปวิ่งเล่นกองทรายหน่อยอย่าทะลึ่งกับกู เขากำลังซีเรียสเรื่องบ้านเมืองกันอยู่ นะ วันนี้นะครับนะ คุณเห็นไหม มันนี่เพื่อนผมนะครับ ที่มาจากอเมริกาถามให้อเมริกาไหมวะ ช่วงนี้ก็แย่ละ ทำมาหากินลำบาก มีคนไทย มากมายช่วงโควิดระบาดนะครับ รัฐบาลใช้เงินมากมายมหาศาลนะครับ จ่ายให้ ให้พวก ซิติเซนนะคนที่มีที่ถูกกฎหมายนะในอเมริกาเนี่ยอาทิตย์ละหกร้อยเหรียญ นะแต่คนไทยหลายๆคนครับ ที่ไม่มีอยู่กันอย่างผิดกฎหมายเนี่ย ตอนนี้กลับมาอยู่เมืองไทยหมดแล้วนะผมถามถึงคนนี้บอกกลับมาอยู่เมืองไทยตั้งนานแล้วเพราะอยู่ที่นู่นไม่รู้จะกินอะไรครับประเทศมันล็อกดาวน์ นะครับไม่มีเงิน ไม่รู้จะทำงานตรงไหน และที่ฟลอริดาเองตอนนี้ก็มี กฎหมาย เข้มงวดมากสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงาน นะเพื่อนบอกว่าเราขับรถไปเนี่ยแล้วคนนั่งรถกับเราเนี่ยเป็นคนผิดกฎหมายเนี่ยไอ้คนขับผิดด้วยนะ ตอนนี้ไอ้คนที่ผิดกฎหมายเนี่ยก็เลยกลายเป็นที่น่ารังเกียจ อพาร์ตมงอพาร์ตเมนต์นะครับ เช่าไม่ได้ด้วยนะ การให้คนที่ไม่ถูกกฎหมายมาเช่าที่พักอยู่นะ ก็ผิดไปด้วยโอ้โหตอนนี้คนนี้เดือดร้อนต้องกลับประเทศไทยกันหมด นะวันนี้อเมริกาใช้เงินมาก นะครับในการดูแลประชาชนของเขานะอาทิตย์ละหกร้อยเหรียญเนี่ยโอ้โหได้เยอะเว้ย นะหกสามสิบแปดก็อาทิตย์ละหมื่นแปด นะที่รัฐบาลต้องใช้จ่ายทุกเดือนด้วยสำหรับคนที่ประกอบธุรกิจและไม่มีงานทำ แต่ว่าเป็นประชาชนของอเมริกาเขาให้เงินขนาดนี้นะ นะวันนี้อเมริกาก็เลยมีปัญหาเยอะมาก เขาใช้เงินไปมหาศาลมาก นะครับ อ่า ในแมงวันตัวนี้นี่ นะครับ ก็เลยมีปัญหาเรื่องอะไรครับทุกท่านครับเรื่องหนี้ครับ ที่จะครบกำหนดชำระ นะครับเดือนนี้ มิถุนายนนี้นะครับ วันนี้คุณเห็นไหมครับว่าหุ้นบริษัทสตาร์ค ที่ไม่สามารถชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยได้ครับ มีการประชุมผู้ถือหุ้นเห็นไหมครับ ไม่สามารถให้เลื่อนการชำระหนี้ได้มีมติให้ต้องชำระทันทีครับ คุณเห็นไหมว่า สถาบันการเงินกี่แห่งของประเทศไทยเนี่ย ที่ไปถือหุ้นอยู่นะครับ นะ นี่คือความซีเรียสครับ ผมบอกเลยรอบนี้นะครับ รัฐบาลประยุทธ์ไม่สามารถเอาอยู่แน่นอน เพราะวิกฤตรอบนี้นะมันสาหัสมาก มันเกิดขึ้นในระดับโลกครับ อเมริกาถังแตกยุโรปถังแตก นะครับ ปัญหาจีนวันนี้นะครับก็เยอะนะครับ จีนนั้นก็เจ็บตัวแต่ว่าเขามีตังค์ จีนเป็นเจ้าเจ้าหนี้รายใหญ่ของโลก จีนมีทองคำสำรองเยอะจีนมีดอลลาร์สำรองเยอะจีนมีพันธบัตรรัฐบาลเยอะ นะครับนะ เขาก็เดือดร้อนเขาก็เจ็บแต่เขาไม่สาหัสนะเข้าใจไหมครับ จีนรัสเซียนะครับนะครับ นะ ก็เจ็บเหมือนกันครับแต่ไม่สาหัส แต่ที่สาหัสคืออะไรครับนาโต้กับอเมริกา เออนะครับ วันนี้นะครับสิบสองผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับที่เจ๊งกับหุ้นบริษัทสตาร์กนะ ดูชื่อแล้วกันครับ บริษัทที่หนึ่งนะครับฮ่องกงแอนด์เชียงไฮ้แบงกิ้งคอร์ปอเรชั่น นะครับ นะอันดับสองบริษัทหลักทรัพย์ จัดการกองทุนรวมบัวหลวง อันดับสามบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทย เอส ซี บี Asset Management จำกัด นะครับเครดิต สูตรนะครับสิงคโปร์ ยู โอ บี บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเกียรตินาคินภัทร บี ที เอส Group Holding นะครับจัดการกองทุนวันหลักทรัพย์กองทุนอเบอร์ดีนเมืองไทยประกันชีวิตหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยมหาชนนะนี่คือสิบสองนะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับนะมูลค่าหุ้นนะครับ นะครับ นะ บริษัทแรกนี้นะครับ ต้นทุน หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับตอนนี้เหลือหกสิบสามล้านขาดทุนไป หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า ล้าน ขาดทุนพันกว่าล้านนะ นี่แค่หุ้นกู้ตัวเดียวนะครับพี่น้อง นี่แค่หุ้นกู้ตัวเดียวนะวันนี้มีหุ้นกู้ไม่รู้กี่ตัวในประเทศนี้ไม่รู้กี่บริษัทที่ออกหุ้นกู้แล้วก็มีแนวโน้มว่าไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ยแล้วก็ชำระเงินต้นได้เมื่อครบกำหนดวันไถ่ถอน นะฉะนั้นวิกฤตประเทศมันจ่อคอหอยมาแล้วกกตมึงทำส้นตีนอะไรอยู่รีบ ปล่อยให้มีการรัฐบาลมาบริหารประเทศมึงจะปล่อยให้รัฐบาลอ่อนหัดหัดขับมือไม่ถึงอย่างคุณประยุทธ์บริหารประเทศต่อไปไม่ได้แล้ววิกฤตประเทศวันนี้นะครับ นะเมื่อวานนี้มีการประชุมนะครับ ของสมาคม ของประเทศจีนนะหอการค้าจีนนะ มีเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือนะครับไปร่วมประชุมนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลกลับมานะครับ เขาบอกว่างานรอบนี้สาหัส ไม่มั่นใจเลยว่าไทยจะรอดหรือเปล่า นะ นี่เล่าให้พวกคุณฟังนะครับแต่วันนี้ไอ้พวกไอ้เฒ่านี้ไม่เคยรู้สึกรู้สาอะไรเลยนะว่า ในวงการนักธุรกิจนี่นะบรรดาหอการค้าบอกให้รีบตั้งรัฐบาล อย่าปล่อยให้เกิดสุญญากาศ เพราะมหันตภัยโลกกำลังมาแล้ว เอาวันภายเดือนนี้นะถ้าหุ้นนะพันธบัตรอเมริกันนะไม่สามารถไถ่ถอนได้ครับ วันนี้นะอเมริกานะ นะ ไม่สามารถผ่านกฎหมาย ขยายเพดานหนี้ได้นะครับนั่นหมายความว่ารัฐบาลอเมริกันล้มละลายนะครับ วันนี้หุ้นไอ้หนี้ของอเมริกาเนี่ยเหมือนประเทศไทยนะครับชนเพดานแล้ว วันนี้นะรัฐบาลจะต้องผ่านกฎหมาย ให้สามารถสร้างหนี้เพิ่มได้ครับวันนี้เงินของอเมริกาหมดตูดครับ จะพิมพ์เงินเข้ามาดื้อๆก็ไม่ได้ครับ นะจะพิมพ์เงินเข้ามาใช้เองไม่ได้ครับต้องเป็นการกู้ครับเพื่อรักษาสมดุลทางการคลัง วันนี้ที่อเมริกาพยายามขึ้นดอกเบี้ย เก็บภาษี นะครับทำสารพัดวิธีนะเพื่อจะรักษามูลค่าของ เงินดอลลาร์ไว้ไม่ให้ตกต่ำไปกว่านี้เพราะว่าพี่จีนเนี่ยนะ พร้อมเสมอทุกเมื่อที่จะเทขายดอลลาร์ที่อยู่ในมือมหาศาลพร้อมพันธบัตร อีกปริมาณมหาศาลถ้าเกิดอเมริกานะครับใช้การพิมพ์เงินขึ้นมาเองนะครับ จีนก็คงจะไม่ถือเงินดอลลาร์ไปแล้วเพราะกูจะถือไว้ทำไมในเมื่อมึงพิมพ์ได้เองเป็นกระดาษเลยแต่กูต้องเอาทองคำค้ำประกันนะและนั่นคือความไม่เป็นธรรมนั้นจีนพร้อมจะเทขายเงินดอลลาร์ที่มีอยู่มหาศาลให้ออกมาเป็นกระดาษกงเต็กทันที ดังนั้นอเมริกาจะมีเงินเพิ่มได้คือต้องกู้ครับไม่ใช่พิมพ์ขึ้นมาเอง นะดังนั้นวันนี้นะก็อยู่ที่ว่าสภาอเมริกาจะยอมหรือเปล่า นะครับเฮ้ยมึงจะ flooding ข้อความทำไม จะ flooding ทำไม เออ ดูก็ดูดีๆนะครับจะเชียร์กันมีมารยาทครับอย่าไปรบกวนคนอื่นเขา นะครับ นะวันนี้อเมริกาไม่มีเงินถังแตกในอดีตอเมริกาใช้การพิมพ์ธนบัตรขึ้นมาเอง แต่วันนี้นะครับเงินของอเมริกันครับ สมัยก่อนนี่ใช้การซื้อขายผ่านใช้เงินดอลลาร์เป็นตัวกลาง จะซื้อน้ำมันก็ต้องสั่งซื้อเป็นดอลลาร์ตอนนี้ไม่จำเป็นนะครับหลายประเทศซื้อด้วยเงินสกุลของชาติตัวเองครับ อ่า นะ นี่คือวิกฤตนะครับถ้าอเมริกาล้มนะครับ ยุโรปก็พังตามครับ แล้วไทยประเทศเล็กนิดเดียวจะรอดได้ไง ประเทศไทยก็ถือดอลลาร์ไปเยอะนะครับ แล้วเกิดดอลลาร์ไม่มีค่าขึ้นมาเนี่ยตายไหมครับ เออ นะ นี่เดี๋ยวพูดให้ฟังว่าวันนี้นะวิกฤตชาติมันรอจ่ออยู่ คนในวงการธุรกิจวันนี้ขนหัวลุกกันหมดแล้วยิ่งมีข่าวนะครับนะหุ้นกู้ที่ครบกำหนดไถ่ถอนไม่มีเจ้านะครับคนออกหุ้นกู้ไม่มีปัญญาไถ่ถอนไม่มีปัญญาแม้กระทั่งชำระดอกเบี้ยนะอย่าพูดถึงคำไถ่ถอนเลยนะแค่ชำระดอกเบี้ยไม่มีปัญญาเลยอ่ะ คุณว่าจะเกิดวิกฤตการเงินขนาดไหนตอนนี้นะครับ นี่ครับบริษัทเดียวนะครับ มูลค่าความเสียหายก็เป็นหมื่นล้านแล้ว นะครับหลายนะนะเป็นหมื่นหมื่นล้านเลยนะนี่แค่กองทุนเดียว และอีกกี่กองนะครับ ที่ครบกำหนดไถ่ถอนใน นะครับ ในกลางปีนี้นะสิ้นเดือนนี้นะ ใช่ไหมครบกำหนดไถ่ถอน มิถุนาเนี่ย ดอลลาร์เหลือสิบบาทถ้าเกิดประเทศไทยนะ มีเงินดอลลาร์อยู่แสนล้านเนี่ยตอนนี้มีมูลค่าแสนล้านดอลลาร์ใช่ไหม มีมูลค่าเท่าไหร่ สามล้านล้านบาทใช่ไหม แล้วเกิดมันเหลือสิบบาทเนี่ยจากสามล้านล้านก็จะเหลือแค่หนึ่งล้านล้านเลยนะ เห็นไหมครับ นั่นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ทีมเศรษฐกิจของคุณประยุทธ์ไม่มี นะครับไม่มีความรู้เลยเรื่องเศรษฐกิจ ไม่มีความรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็เป็นเพียงแค่ อดีตข้าราชการเกษียณ นะครับไม่ทันโลก นะที่บอกว่าวิกฤตชาติมันสาหัสมากครับแต่คุณยังเล่นการเมืองกันไม่เลิกอยู่แล้วครับ นี่มาเล่าให้ฟังจะได้รู้นะครับว่าวันนี้นะครับกกตไม่ควรจะเอาเรื่องหุ้นพิธามาเล่นเลยครับคุณนี่ดูถ้าเกิดเอาพิธาไปเล่นตัดสิทธิพิธาก็ต้องเลือกตั้งใหม่ ถ้าพิธาไม่มีคุณสมบัติที่เป็นสสแสดงว่าสสพรรคก้าวไกลทั้งหมดไม่มีคุณสมบัติ ก็ต้องเลือกตั้งใหม่ทั้งหมดนะ ประเทศเสียหายไหม ถามว่าการที่คุณพิธามีหุ้นไอทีวีเนี่ยมันทำให้ใครเดือดร้อนไหม แต่ถ้ามึงไปตัดสินพิธานี่มันเดือดร้อนทั้งประเทศนะเว้ย เออ วันนี้เราต้องการรัฐบาลที่มาจากประชาชนเนี่ย อันนี้แหละคือรัฐบาลแห่งชาติเพราะประชาชนเป็นคนเลือกมาแล้ว ไม่ใช่สวแก่ๆไม่กี่คน มาจุดประเด็นตั้งรัฐบาลแห่งชาติแล้วใครจะเป็นคนเลือกอ่ะ ไอ้ที่กูเลือกไปนะมึงไม่เอา ทั้งที่กติกามึงก็เขียนเองทุกอย่างแต่มึงก็แพ้เนี่ยนะ เออ เงินหยวนจะมาแทนดอลลาร์ไหมวันนี้จีนเขาต้องการอย่างนั้นอยู่แล้ว ทำไมเขาจะต้องอยู่ภายใต้ร่มเงาดอลลาร์ในเมื่อวันนี้เขาเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ต้องยอมรับวันนี้ประเทศจีนร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ มีทองคำสำรองมากที่สุดในโลกมีดอลลาร์ในมือและยังมีพันธบัตรเป็นเจ้าหนี้ไม่รู้กี่ประเทศนะครับ เออ อ่าแล้วตรงนี้นะผมเชื่อเลยว่านะกลุ่มบริกส์เนี่ยครับไม่ยอมให้อเมริกายืนขึ้นมาได้แน่นอน เพราะที่ผ่านมา อเมริกาเอาเปรียบ พยายามทำตัวเป็นเจ้าของคนออกกฎ นะครับวันนี้นะคือโอกาสที่ จะเปลี่ยนดุลอำนาจโลกเขาต้องการจะปลดแอกตัวเองออกจากอเมริกานานแล้ว นะ ดังนั้นวันนี้นะจีนไม่มีทางยอมให้สหรัฐตั้งตัวได้แน่นอน แต่รอจังหวะเหมาะที่จะถล่ม เพื่อจะเปลี่ยน นะครับแล้วกฎการเงินโลกใหม่ เพราะอเมริกาเป็นประเทศเดียวที่ได้สิทธิพิเศษ ไม่ต้องมีทองคำค้ำประกัน แล้วก็พิมพ์ดอลลาร์ใช้เองได้เนี่ย นะครับแล้วก็ตั้งว่าทุกคนจะซื้อขายอะไรกันต้องเอาเงินมาแลกเป็นดอลลาร์ก่อนนะนั้นดอลลาร์มันก็เลยเป็นเงินที่มีทองคำนะคือประเทศเราเนี่ยครับนะจะซื้อน้ำมันจากซาอุเนี่ยนะ เราต้องเอาเงินบาท ไปแลกดอลลาร์ แล้วเอาเงินดอลลาร์ไปจ่ายซาอุ เราจะเอาเงินบาทไปจ่ายตรงไม่ได้ นะครับแต่เงินดอลลาร์นะครับมันเป็นเงินที่อเมริกาพิมพ์ขึ้นมาเองโดยไม่ต้องมีทองคำค้ำประกัน แต่เงินบาทของเราเนี่ยนะครับ จะพิมพ์มาเท่าไหร่ต้องมีทองคำค้ำประกันมูลค่านะครับ นะดังนั้นวันนี้นะเมื่ออเมริกาพิมพ์กระดาษเปล่าขึ้นมาแล้วก็เราต้องเอาเงินที่มีทองคำค้ำประกันไปแลกเอากระเศษกระดาษของอเมริกามาเพื่อจะไปจ่ายค่าน้ำมันให้ซาอุเนี่ยอเมริกาก็จะได้เงินของเราไปแต่เงินของเราเนี่ยมันมีมูลค่าจริงๆเพราะการพิมพ์ขึ้นมาต้องมีทองคำค้ำประกัน แต่เงินที่เราแลกมาจากอเมริกาเนี่ยอเมริกาไม่ต้องใช้อะไรค้ำประกันใช้ความเป็นมหาอำนาจโลกค้ำประกัน ทั่วโลกจะซื้อขายอะไรกันก็แล้วแต่นะ ก็ต้องใช้เงินดอลลาร์ดังนั้นทั่วโลกก็จะไม่ต้องเอาเงินตัวเองที่มีทองคำค้ำประกันเนี่ยไปแลกดอลลาร์ประเทศอเมริกาจะมีเงินมากมายมหาศาลนะครับที่เป็นเงินของสกุลชาวบ้านเขาเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาก็ดีเลยครับเพราะคุณได้เงินต่างชาติเข้าไปแล้วคุณก็พิมพ์เงินขึ้นมาเองอยู่ดีเงินก็มีเงินต่างชาติที่มีมูลค่าทองคำค้ำประกันไหลเข้าประเทศคุณคุณได้เงินเหล่านี้มาฟรีๆนะเพราะคุณใช้การพิมพ์ดอลลาร์ขึ้นมาเองเลย นะครับแล้วคุณก็ใช้เงินเหล่านี้นะครับ นะครับที่คุณได้มาฟรีๆจากเงินดอลลาร์คุณเนี่ยนะครับไปแทรกแซงประเทศนู้นประเทศนี้ได้ เพราะเงินคุณมันไม่มีต้นทุน นะบางทีคุณให้เงินสนับสนุนคนนั้นเท่านั้นเท่านี้ดอลลาร์เนี่ยก็คือเงินที่คุณพิมพ์ขึ้นมาเอง เห็นไหมครับวันนี้เงินดอลลาร์มันจึงท่วมโลกไงครับ พออเมริกาไปติดลมเศรษฐกิจเข้ามาเนี่ยครับ นะจีนก็ได้ทีครับ แล้วก็ที่ไปคว่ำบาตรรัสเซียด้วย รัสเซียเขาก็ ถือโอกาสนะครับถอนตัวออกจาก การใช้เงินดอลลาร์เป็นเงินแลกเปลี่ยนเพราะรัสเซียเขาไม่ได้พึ่งพิงใครนะ แต่หลายประเทศในยุโรปต้องพึ่งพิงเขาอะ เพราะเขาเป็นประเทศที่มีพลังงานเยอะเขาขายพลังงานออกไป ทุกประเทศที่จะซื้อเขาตอนนี้บอกเขาไม่รับแล้ว เป็นเงินดอลลาร์เขาขอรับเป็นเงินรูเบิล แล้วเขากำหนดค่าเงินรูเบิลเป็นทองคำครับ <laughs> ถ้ามึงอยากได้เงินรูเบิลนะครับ ต้องเอาทองคำมาแลกครับ เป็นไง เป็นไงครับตอนนี้นะชาติยุโรป ต้องเอาทองคำมาแลกเงินรูเบิลเพื่อจะซื้อพลังงานจากรัสเซีย จากในอดีตใช้ดอลลาร์ซื้อได้ดังนั้นหลายๆประเทศที่ถือดอลลาร์ไว้ บางครั้ง ใช้ได้กับประเทศที่ยังรับดอลลาร์แต่ประเทศ รัสเซียเขาไม่รับ แต่รัสเซียยังแสบกว่านั้นนะ ประเทศพันธมิตรสามารถจ่ายเป็นเงินสกุลตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินดอลลาร์ เป็นไงทางนี้นะครับมันถึงแสบไงครับวันนี้นี่ที่อเมริกากำลังกระอักเลือดอยู่ตอนนี้ครับ เออ ผมถึงบอกไงว่าวันนี้นะเพื่อนผมก็ รอลุ้นอยู่ว่า อเมริกาจะขยายเพดานหนี้ได้ป่ะ ถ้าเกิดขยายได้สภาผ่านให้เขาก็จะกู้เงิน หนี้ก็ท่วมอีก อเมริกาก็จะหนี้ท่วมอีกเพราะว่าจีนไม่ยอมให้อเมริกาพิมพ์เงินขึ้นมาเองแล้วฉะนั้นถ้าคุณอยากได้เงินคุณต้องกู้บ้าง กู้เงินตัวเองนั่นแหละ ทั้งที่วันนี้หนี้ก็เต็มเต็มอยู่แล้วจะต้องกู้เพิ่มเนี่ยนะแล้วจะเมื่อไหร่จะใช้ จะโงหัวขึ้นหรอครับวันนี้ไม่ได้เป็นมหาอำนาจในเศรษฐกิจเหมือนเดิมแล้วครับวันนี้มหาอำนาจในเศรษฐกิจคือจีนจีนผลิตสินค้าเกือบทุกชนิดขายไปทั่วโลกแต่อเมริกาแทบจะไม่มีสินค้าเลยนอกจากอาวุธ อเมริกาจะได้รายได้เข้าประเทศคือการท่องเที่ยวและก็การขายอาวุธแต่สินค้าอื่นๆที่อเมริกาส่งออกมันน้อยซะเหลือเกินครับ นะถึงบอกไงว่านี่โลกกำลังจะเปลี่ยนข้างเนี่ยครับ นะพวกเราจะปรับตัวกันทันหรือเปล่า เออ นะวันนี้สถานการณ์โลกน่าห่วงจริงครับพี่น้อง ผมอยู่ในโลกธุรกิจเนี่ย นะครับก็กังวลมากเลยว่า เอส เอ็ม อี เราจะทนกันได้ขนาดไหนหรือแม้กระทั่งสถาบันการเงินเราจะทนได้อีกนานขนาดไหน นะครับหนี้ประเทศตอนนี้นะครับยี่สิบห้าล้านล้าน หนี้เหล่านี้นะครับ คือภาระที่ประชาชนทุกคนต้องแบกไว้นะ หนี้สาธารณะนี่สิบล้านล้านนี่ทุกคนต้องช่วยกันแบกนะครับ ส่วนหนี้ครัวเรือนนี่ครับ ประชาชน ก็ต้องช่วยกันแบกเหมือนกัน เพราะว่าคนทั้งหมดเนี่ยเอาเงินไปฝากไว้กับสถาบันการเงิน สถาบันการเงินก็เอาเงินมาปล่อยกู้ แต่ไอ้คนกู้ไปแล้วเสือกไม่มีปัญญาใช้หนี้ได้ยังไงครับตอนนี้ แบงก์ก็ขาดสภาพคล่องนะเพราะว่ากูปล่อยกู้ไปนะครับ นะ วันนี้คุณเชื่อไหมครับคอนโดนะครับราคาสองล้านกว่า นะครับ ผมเพิ่งไปส่งเพื่อนมานะ ราคาประมาณสักสองล้านห้านะ ถูกแบงก์ยึด ประกาศขายล้านเจ็ด ขายตามสภาพนะ ผมแกล้งแย่เล่นๆถ้าเกิดซื้อสดในรถได้เท่าไหร่ ลดให้อีกบานเลยนะพี่น้อง เพราะแบงก์ต้องการเงินครับ โอ้ยผมจะซื้อ ลองดูให้ลดได้สูงสุดเท่าไหร่ ผมไม่อยากบอกราคาคุณนะคุณจะตกใจ แค่นี้ผมก็รู้แล้วว่าวันนี้สถาบันการเงินเนี่ยเต็มไปด้วยอสังหาริมทรัพย์ คอนโดที่ผมไปห้องว่างบานนะติดยึดเต็มไปหมดเลย คุณรู้เปล่า หน้าห้องห้องนี้เป็นทรัพย์สินของบริษัทหลักทรัพย์นู่นเราเต็มไปหมดครับ ผมแกล้งโทรไปตามวันนี้นะครับ นะครับผมรู้ราคาก่อนหน้านี้ของคอนโดเหล่านี้นะครับ วันนี้นะครับยึดมาตามมูลค่าคุณเห็นไหม บ้านที่คุณลุงที่ยิงเขานั่นนะมูลค่าเป็นล้านนะ แต่มีคนไปประมูลไม่ได้แค่สี่แสนกว่านะ ทั้งนี้ราคาท้องตลาดมันล้านห้านะ เห็นไหมพี่น้อง ราคาประมูลในท้องตลาดบ้านที่ซื้อขายกันในราคาท้องตลาดล้านกว่าบาท สามารถประมูลจากแบงค์ได้ในราคาสี่แสนกว่าเท่านั้นเอง เพราะอะไรเพราะแบงค์ก็ต้องการเงิน แบงค์มีแต่ตอนนี้แบงค์มีแต่บ้านยึดมายึดรถยึดบ้านมันเต็มไปหมดแล้วเนี่ย วันนี้คุณไปประมูลรถเลยครับ รถมือสองคุณไปประมูลเลยใครอยากได้รถเนี่ย ประมูลตามสภาพเนี่ยคุณจะได้รถที่แม่งโคตรถูกเลย อันปาดนี่นะ บางทีคุณ ประมูลได้ในราคาไม่ถึงล้านนะรถอันปาดรู้จักรถอันปาดไหม รถอันปาดนี่นะวันนี้จอดอยู่ที่ศูนย์การประมูลนี่นะครับนะ ถ้าคุณไม่ซีเรียสต้องเป็นป้ายแดงนะคุณไปประมูลเลยครับ จากสามล้านกว่าสี่ล้านเนี่ย บางทีคุณสามารถประมูลได้ราคาไม่ถึงล้านนะ ครับ เออ นะวันนี้ถึงบอกไงว่า มันกำลังคืบคลานเข้ามานะ ชาวบ้านยังไม่รู้ตัวแต่คนในแวดวงธุรกิจเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าเฮ้ย วันนี้คุณที่ดูเดี๋ยว ชนชั้นกลางเนี่ย กู้หนี้ยืมสินมาก่อนโควิดเนี่ย ซื้อบ้านซื้อรถนะครับ นะ นะวันนี้เขาไม่มีปัญญาผ่อนชำระนะ ปล่อยยึดอย่างเดียวครับตอนนี้ นะวันนี้นะใครมีเงินสดนะครับ ผมแนะนำเลยนะใครมีเงินสดนะ คุณไปซื้อ ไปซื้อบ้านซื้อคอนโดพวกนี้เก็บไว้เลย เพราะราคาตัวนี้ถูกสุดๆคุณจะได้สินทรัพย์ที่ราคาถูก นะครับแล้วคุณได้ช่วยชาติด้วย สถาบันการเงินก็จะมีเงินเข้ามาในระบบ เสริมสภาพคล่อง แล้วเงินที่คุณเป็นเงินสดอยู่ในแบงค์นะ มันก็จะมีความมั่นคงนะเงินอยู่ในแบงก์คุณจะเบิกไม่ได้นะ แต่นั้นวันนี้นะถ้าใครมีเงินสดอยู่ในแบงก์เยอะนะ ผมแนะนำให้คุณเปลี่ยนเป็นอสังหาริมทรัพย์ซะ นะครับ คุณไปหาซื้อประมูลบ้านที่ถูกยึดได้เลยนะครับแต่เลือกหลังที่ไม่มีคนอยู่นะ <laughs> อย่าไปเลือกหลังที่มีคนอยู่แล้วก็ยิงเอา <laughs> นะ นะถ้าคุณทำแบบนี้นะ ถ้าเศรษฐกิจกลับมานะ คุณก็จะเป็นเศรษฐี แล้วก็ยังช่วยชาติได้ด้วยวันนี้สถาบันการเงินต้องการเงินมากวันนี้สถาบันการเงินหลายแห่งขาดสภาพคล่อง ต้องการเงินเข้าระบบวันนี้เขาขายคุณในราคาถูกๆมากมันเหมือนกับอะไรบริษัทอะไรนะแบงก์อะไรนะ ที่สวิตที่เพิ่งล้มไปนะเครดิตอะไรทักอย่างเครดิตสวิสใช่ไหมครับ แล้วก็บริษัทอะไร First Republic Union เนี่ย บริษัทเหล่านี้นะแบงก์เหล่านี้นะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินเลยครับ ผลประกอบการก็ดีเลยมันอยู่ดีคนจะแห่ไปถอนเงินครับ เพราะนั้นไอ้เงินสดที่เก็บไว้มันไม่พอครับเพราะคนมาแห่ถอนเยอะนะก็ต้องเอาทรัพย์สินที่มีอยู่มาขายครับ ขายถูกๆได้เพราะอะไรผมไม่มีเงินไง ท้ายสุดเจ๊งครับทั้งที่อยู่ดีๆนะแค่ข่าวลือนะครับ เออ วันนี้นะผมแนะนำนะครับพี่น้อง ใครที่มีเงินอยู่ในแบงก์เยอะๆนะคุณต้องรีบเปลี่ยนเป็นทรัพย์สิน เปลี่ยนเป็นทองคำ อย่าปล่อยไว้ในแบงก์เยอะนะแต่อย่าไปถอนออกมานะ อย่าไปถอนครับแต่ให้ใช้เปลี่ยนนะคุณช่วยแบงก์ได้ โดยการซื้อทรัพย์สินจากแบงก์นี่คือเวลาเอาคืนแบงก์นะครับ คุณจะได้บ้านคอนโดนะครับในราคาที่ถูกมากๆเลย นะ เชื่อผมครับ แล้วคุณถือในสภาพนี้นะคุณมีโฉนดอยู่ในมือ นะครับเงินสดในแบงก์เนี่ยมันนึงมันอาจจะ <laughs> ถ้าแบงก์มันล้มอะเจ๊งนะ แต่ถ้ามันมีโฉนดคอนโดในมือยังไงก็เป็นโฉนดนะครับ ก็ยังเป็นชื่อคุณอยู่ดีนะ ดังนั้นแนะนำนะครับใครมีเงินฝากธนาคารไว้ คุณจะช่วยชาติได้แล้วคุณก็ช่วยตัวคุณเองด้วยแล้วคุณได้เวลาที่ล้างแค้นแบงก์สถาบันการเงินนะครับ รีบไปซื้อเลยครับคุณไปขอดูแล้วว่ามีทรัพย์สินตรงไหนบ้างครับ คุณเช็คราคาตลาดนะครับแล้วคุณดูดิครับว่าราคามันขายถูกกันครึ่งต่อครึ่ง เออนะ เพราะแบงก์เองตอนนี้ก็อยากจะระบายของเยอะวันนี้การยึด ทรัพย์สินมาเนี่ยมันเกิดขึ้นแทบทุกวันนะ เพราะอะไรเพราะผู้กู้ไม่มีปัญญาผ่อนชำระ กูรู้ไม่จริงเหรอกูเนี่ยรู้ไม่จริงนะกูเนี่ยรู้ไม่จริงเหรอฮะ มึงว่ากูนี่รู้ไม่จริงเหรอไอ้สัตว์นี่กูนี่ insider จะบอกให้